งค่ะลูกพญาหงส์จาก
มาครับคุณผู้ชมครับมาดูรุ่นฟันน้ำนมครับ
ภูธันวาฟาจาก
เพศเมียครับ
เต็กควายไทยสกลนครค่ะ
ความสูงเกินหนึ่งร้อยสี่สิบครับอันนี้เป็นฟันน้ำนมแต่ว่าโอ้โหตัวนี้ใหญ่มาก ตัว
หมายเลขสิบเอ็ดนะคะหยกพกาค่ะลูกหยกจูเนียร์จากเนลนีฟาร์มเขาใหญ่นะคะ
ตัวเบลเลอร์บาร่าครับ มีควายเยอะมากครับรุ่นนี้
หมายเลขสิบสองครับหยกไพลินนะครับเป็นลูกหยกจูเนียร์จากควายงาม
ดูดูดู อันนี้เพศเมียนะครับมีแต่ตัวสวยๆ
พอยอดมณีนะครับหมายเลขสิบสามนะครับทองพันช่างพ่อทองสุขจาก บุญบุญญานุฟาร์มนะครับบุญญานุฟาร์มครับหมายเลขสิบสี่แจ่มจันทร์
ยังเป็นฟันน้ำนมอยู่นะครับ แต่ความสูงเกินหนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตร
พ่อ จันสง่านะครับจาก
เดี๋ยวมาดูซิว่า แชมป์จะไปตกอยู่ที่ฟาร์มไหนครับผม
ฟาร์มทุ่งทองนะครับหมายเลขสิบห้าพรรษานะครับพ่อเจ้าไม้นะครับจากซับบุรีนะครับหมายเลขสิบหกภูพินพ่อเจ้าไม้ควายงามฟาร์มดอนมหานะครับหมายเลขสิบเจ็ดหงสยามพ่อพิกุไทยจากสิริเสรีฟาร์ม
แต่ว่า โอ้โห มีแต่ตัวสวยๆทั้งนั้นผมว่า งานหนักของคณะกรรมการแน่นอนครับ
หมายเลขสิบแปดลาล่าพ่อเพชรสุพรรณนะครับควายงามเมืองสวงหมายเลขสิบเก้า น้องสตางค์
นี่ครับอันนี้น้องไพลินครับจากไอรินฟาร์มควายงาม
แม่สายสามพ่อเจ้าพายุนะครับ
กาฬสินธุ์ครับ
จากพ่อต้อมกาฬสินธุ์นะครับหมายเลขยี่สิบเกี่ยวจันนะครับ
อันนี้ก็ความสูงไปหนึ่งร้อยหกสิบห้าไปแล้วครับ ยังฟันน้ำนมอยู่
ลูกเก้าเจริญ
ในอนาคต
จากกิติฟาร์ม
ก็มีลุ้นเป็นแม่พันธุ์สูงร้อย
หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะคะควายชื่อนับล้านค่ะเป็นลูกของเบิ้มพันล้านจากขุมทรัพย์ฟาร์มยโสธรยี่สิบสองเพียงดาวนะคะลูกปังแปดริ้วจากนครพนมฟาร์มจังหวัดนครพนมหมายเลขยี่สิบสามละอองดาวลูกเพชรสงครามจากนครพนมฟาร์ม
สูงร้อยเจ็ดสิบครับ มีลุ้นแน่นอน ตอนนี้กรรมการก็กำลังเดินดูครับ
ที่
มาครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพาเดินดู
ต่อกันใน ใบทำประวัตินะครับนั้นก็
เดินดู
เราก็
ฟันน้ำนมครับเพศเมีย
พยายามเชิญชวนให้
เป็นฟันน้ำนมที่
เกษตรกร
ต้องบอกว่าตัวใหญ่มากครับ
หัวสุชิตแล้วก็ออกใบทำประวัติเพื่อจะได้
ตัวนี้คือน้องไพลินครับจาก
เชื้อสายเราต่อกันได้อย่างตรงนะครับจะได้
ไอรินฟาร์มครับ ตอนนี้สูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรไปแล้วนะครับสำหรับตัวนี้
มานั่งจำมานั่ง ไล่สายกันว่าตัวนั้นตัวนี้เป็นเป็นลูกใคร
เป็นควายตัวเมียที่สูงสูงใหญ่มากครับ
นะครับเกิด
สูงสุดๆตอนนี้หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรก็
วันที่เท่าไหร่ต่อไปก็ สมาคมก็พยายามในส่วนของการ
ในอนาคตหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรแน่นอนครับสำหรับตัวนี้
ทำใบทำประวัตินะครับก็โดยที่มี
น้องไพลินไอรินฟาร์มครับ
เจ้าทุย นะครับเจ้าทุยมาช่วย
เดี๋ยวเดินเดินดูเดินดูไปทีละตัวครับ
เป็นเบื้องหลังในการเก็บข้อมูลลงข้อมูลแล้วก็ขึ้นใบทำประวัติบนเว็บไซต์นะครับต่อไป
รุ่นนี้นี่
ใครจะ
ควายเยอะมากครับ
ดูควาย
เยอะสุดๆเลย
เลือกควายแล้วก็เช็ค
มอบงานหนักไว้ให้กรรมการ
ทางประวัติของควาย
นี่พี่หญิงพี่หญิง
เช็คได้ที่
หงสยามจูงหงสยามมานะครับวัน
บนเว็บไซต์ของสมาคมนะครับ
นี่กำนันครับกำนัน โอ้
ควายทุกตัว
กำนันบินนี่
จะได้
เอาภูพิงครับภูพิง
ขึ้นบนเว็บไซต์ถ้า เกษตรกรที่เป็น สมาชิกสมาคมแล้วก็มายื่นทำใบทำประวัตินะครับทาง
นี่ครับน้องหันษา จูงโดยโกเอครับ ซับมณีฟาร์ม
ค่ะ สามาร ติดตามได้ทางเว็บไซต์ของสมาคม
นี่ครับน้องแจ่มจัน
ขออนุญาตมีแต่เพื่อความต่อเนื่องนะครับเพื่อความต่อเนื่อง
แจ่มจันเนาะ
ค่ะขออนุญาต
แจ่มจันของพิวุฒิชัยนาทครับ
ประกาศ
<laughs> ฝากไว้กับ
ผู้ที่ได้เข้ารอบ
เอามาฝากฝากเลี้ยงไว้กับใจแสวงฟาร์มเหรอครับ
แรก
ครับ
ทั้งหมด
อ๋อ
เยอะหน่อยเยอะหน่อยนะครับเยอะหน่อยนะครับ
เยอะหน่อยยังไม่ได้นับ
นี่ครับน้องแจ่มจันของพิวุฒิชัยนาทครับ
เอาที่ผ่านเกณฑ์นะครับเข้ารอบต่อไปนะครับ
มาฝากเลี้ยงไว้กับใจแสวงฟาร์ม
ได้แก่หมายเลข ยี่สิบแปดครับ
ยี่สิบแปดนับดาวค่ะ
ยกมือครับ ยี่สิบแปด
ได้ตัวแล้วครับตอนนี้
ผ่านมาเนี่ยยกมือด้วยนะครับยกมือด้วยนะครับ
ได้ตัวแล้วได้ตัวแล้ว
ต่อไปหมายเลขยี่สิบเจ็ดครับ
ยี่สิบเอ็ดแสงเดือนค่ะ
หมายเลขยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสามละอองดาวค่ะ
หมายเลขยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่ขวัญทองค่ะ
หมายเลขหนึ่งครับ
หมายเลขหนึ่งปลาเงินค่ะ
หมายเลขสองครับ
หมายเลขสองสารฝันค่ะ
หมายเลขสามครับ
หมายเลขสามดุจดาว
หมายเลขห้าครับ
หมายเลขห้าเพชรมุกดา
หมายเลขหกครับ
หมายเลขหกดวงดาว
หมายเลขเจ็ดครับ
หมายเลขเจ็ดรถถัง
หมายเลขแปดครับ
หมายเลขแปดเพชรภูฟ้า
หมายเลขเก้าครับ
หมายเลขเก้าหง
หมายเลขสิบครับ
หมายเลขสิบปามี่
หมายเลขสิบเอ็ดครับ
หมายเลขสิบเอ็ดหยกพกา
หมายเลขสิบสองครับ
หมายเลขสิบสองหยกไพลิน
กำลังประกาศตัวเข้ารอบ
หมายเลขสิบสี่ครับ
หมายเลขสิบสี่จำจัน
หมายเลขสิบห้าครับ
เข้ารอบไหม
สิบห้าหันษา
ไม่เข้ารอบหรือยังครับเนี่ย
หมายเลขสิบหกครับ
สิบหกภูริน
เข้ารอบแล้ว
หมายเลขสิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ดหงสยาม
ตัวเต็งตัวเต็ง
หมายเลขสิบแปดครับ
สิบแปดลาล่า
ตัวเต็งเข้ารอบแล้ว
หมายเลขสิบเก้าครับ
เก้าน้องสตางค์
นี่ครับ
สุดท้ายหมายเลขยี่สิบหกครับ
น้อง ดวงดาวมะขามเท่าครับมะขามเท่า
ยี่สิบหกไอรินค่ะขอแสดงความยินดีกับผู้ที่เข้ารอบด้วยนะคะขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ไม่ได้ผ่านเข้ารอบด้วยค่ะ
ของดีเมืองชัยนาท
ช่วยเปิดประตูทางออกของควายด้วยนะครับช่วยเปิดประตูทางออกควายด้วยนะครับ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ย้ำอีกครั้งนะครับหมายเลขที่ยังอยู่นะครับหมายเลขยี่สิบแปดหมายเลขยี่สิบเจ็ดหมายเลขยี่สิบสามหมายเลขยี่สิบสี่หมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสามหมายเลขห้าหมายเลขหกหมายเลขเจ็ดหมายเลขแปดหมายเลขเก้าหมายเลขสิบหมายเลขสิบเอ็ดหมายเลขสิบสองหมายเลขสิบสี่หมายเลขสิบห้าหมายเลขสิบหกหมายเลขสิบเจ็ดหมายเลขสิบแปดหมายเลขสิบเก้าและหมายเลขยี่สิบหกครับผม
โอ้เข้ารอบครับ ไพลินเข้ารอบไพลินเข้ารอบ
เชิญทนายกต่อเลยค่ะ
สาวงามร่างยักษ์เข้ารอบ
ก็สมัครได้ที่ เต็นท์เจ้าทุยนะครับเจ้าทุยแล้วก็เรื่องของการจะฝังไมโครชิปวันนี้หน้างานเราก็มีฝังครับ ที่ ซุ้มของเจ้าทุยส่วนรายละเอียดในการสมัครหรือการขึ้นใบพันประวัติและพูดถึงกระบวนการในการที่จะ
นี่ครับชมหน้าตัวที่เข้ารอบ
เข้าสู่ระบบได้ยังไงขอเชิญ
โอ้เข้ารอบเยอะเลย รอบนี้
ครับก็สำหรับการขึ้นพันประวัติกับสมาคมนะครับก็สามารถทำได้โดยการที่เราเนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกสมาคมนะครับได้เรามีขั้นตอนทีนี้หลายคนอาจจะงงว่าเอ๊ะเจ้าทุยคืออะไรนะครับจริงๆเจ้าทุยผมต้องบอกก่อนว่า เจ้าทุยเป็นสถานที่เป็นเว็บไซต์เว็บหนึ่งนะครับที่เราเนี่ยรวบรวมข้อมูลควายอยู่ในเว็บไซต์โดยอิงจากเลขไมโครชิปของสมาคมนะครับซึ่งการที่เรา
โอ้เข้ารอบมาเยอะเลยครับ กี่ตัวไม่รู้เนี่ย สองสี่ หกแปด สิบสิบสอง
ร่วมมือนะครับแล้วก็ทำงานให้กับส มาคมในการฝังไมโครชิปเนี่ยผมก็มองว่าข้อดีมันเป็นการที่เราได้เก็บรวบรวมข้อมูลเป็นการยืนยันการฝังไมโครชิปไม่ใช่การบอกทางประวัติแต่การการฝังไมโครชิปคือการที่เราระบุตัวตนควายตัวนั้นว่าควายตัวนี้มีเลขเหมือนเลขบัตรประชาชน
ยี่สิบ รอบนี้ยังมียี่สิบตัว ทีมงานเจ้าทุย
ว่าเป็นเลขอะไรนะครับแล้วเจ้าทุยเนี่ยก็เอาข้อมูลเนี้ย
นะครับ
นี่ครับสิบสองตัวที่เข้ารอบ
เดินนะครับเดินนะครับ
เดินนะคะเดินไปเลยนะคะ
เดินให้รอบนะครับเดินช้าๆนะครับ
วนไปเลยหมายเลขเก้าวนออกไปหมายเลขเก้าวนออกไปให้ชิดรั้วค่ะแล้ววนตามกันมาเลยค่ะข้างหน้าก็ชิดหน้าเวทีมาเลยนะคะ
เดินชิดขอบครับเดินชิดขอบครับ
เดินตามท้ายกันไปได้เลยค่ะเดินไปได้เลยนะคะ
เดินชิดขอบ นะครับ
ค่อยๆเดินไปเรื่อยๆนะคะบังคับสัตว์ให้อยู่
ค่อยๆเดินนะครับไม่ต้องรีบนะครับสนามเรากว้างนะครับค่อยๆเดินนะครับ กำนันบินดูขาวอ่อนๆนะครับเบอร์สิบหกครับกำนันบินจากสารคามนะครับ เนี่ยครับเป็นกำนันเลี้ยงควายนะครับ
เลี้ยงควายของเป็นกำนันค่ะ
เลี้ยงควายกับกำนัน
ค่ะ
โอ้โหเลี้ยงควายแล้วจะเป็นกำนันนะครับ หมายเลขศูนย์ศูนย์แปดที่สวยมากเลยนะครับ ควายสวยแล้วคนก็สวยด้วยนะครับหมายเลขศูนย์ศูนย์แปดนะครับ เบอร์เบอร์อะไรครับที่ชื่ออะไรครับศูนย์แปดครับ เพชรภูฟ้าปากเชียร์ด้วยครับ
เมื่อกี้เห็นเบอร์สิบห้าแล้วข้ามเบอร์สิบหกเห็นกำนันใจแป้วเลย <laughs> นะครับอีกอีกอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่สมาคมอยากอยากจะประกาศ
สักครู่สักครู่เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงค่ะ
อ่าครับครับ
ประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับรถป้ายทะเบียนเลขสี่กไก่สองสี่นะคะหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งกรุงเทพมหานครค่ะกไก่เลขสี่กไก่สองสี่นะคะหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งกรุงเทพมหานครนะคะขยับรถให้ด้วยนะคะกีดขวางการจราจรอยู่ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่อยากจะขอ ความร่วมมือของเกษตรกร
รอดูครับรอบนี้จะคัดออกครับ
เราที่ เลี้ยงควายในทุกๆจังหวัดนะครับในจังหวัด ภาคอีสานทั้งหมดนะครับ เรายังขาด คณะทำงานที่เป็น
หมายเลขสิบสี่หมายเลขสิบห้าหมายเลขสิบหกและหมายเลขสิบแปด
นี่ครับ ตัวที่ผ่านเข้ารอบ
เสียงปรบมืออีกครั้งครับให้กำลังใจกันครับ
ทำไมต้องแจ้งกำนันด้วย
แจ้งเรื่องอะไรครับ
ข้ามตลอดมาถึงสิบห้าปั๊บข้าม
อ๋อผมผมผมอ่านตามผมอ่านตามโพยอ่านตามโพยครับ
ไม่ไม่ได้ค่ะอ่านอ่านตามโพย
นึกว่ามี
ขอโทษที
นึกว่ามีคดีอะไรกันอยู่
อ๋อขอโทษทีนะครับที่ทำให้ใจแป้วนะครับท่านกำนันนะครับ ขอโทษทีที่ทำให้ใจแป้วนะครับ
อ่านะครับเดี๋ยว อ่าเจ้าทุยมีอะไรปิดท้ายก็
ชมหน้าครับผู้ที่ผ่านเข้ารอบ
กล่าวได้เลยนะครับ
แปดแปดตัวนะครับแปดตัวผ่านเข้ารอบ
ฝากเรื่อง การ เรียกว่าการยกระดับควายเราด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็อย่างที่ผมแจ้งครับว่าทางนายกสมาคมอนุรักษ์